สวัสดีครับ คุยเรื่องบอลดีกว่านอนเว็นนะครับ EP ที่ 15 แล้วครับ 6 โมงเช้าวันจันทร์ที่ 8 กันยายนนะครับ ก็ นะครับช่วงนี้เป็นสัปดาห์ทีมชาตินะครับ สัปดาห์ทีมชาติ ก็ นะครับ เอาประเด็นเด็ดๆนะครับเกี่ยวกับ สัปดาห์ทีมชาติแล้วกันนะครับ ที่พูดถึงกันเยอะหน่อยก็ ตัวรุก ตัวใหม่ของอาร์เซนอลนะครับที่ ได้เล่นทีมชาติด้วย ทีมชาติอังกฤษนะครับก็คือเอเซ่นะครับ เอเซ่ก็ไปเล่นตำแหน่ง หมายเลข 10นะครับ ในทีมชาติ แล้ว เป็นประเด็นมากนะครับ มีบางคนนะครับสื่อหลักๆให้3คะแนนจาก10นะครับ คือไม่ผ่านนะครับ สำหรับเอเซ่กับตำแหน่งหมายเลข10นะครับ ก็ในสโมสรก็ยังไม่ได้ ตำแหน่งหลักๆนะครับเพิ่งได้ลองดูนะครับ แต่หมายเลข10ตำแหน่งหมายเลข10ของอาร์เซนอลก็เป็นของกัปตันโอเดการ์ดนะครับ พอเอเซ่ไปเล่นนะครับเขาให้5บ้าง3บ้างนะครับ บอกว่ายัง คิดนานเกินไปอยู่นะครับ ตัดสินใจช้าไปนิดนึงนะครับสำหรับตำแหน่งนี้ ก็ นี่ขนาดทีมชนะนะครับ อังกฤษชนะ 2-0 นะครับ ยังโดนขนาดนี้ถ้าเสมอจะเป็นยังไงนะครับน่าจะเละนะครับ นี่ก็เละแล้วนะครับก็ นานๆได้เล่นนะครับ ก็ อาจจะยังไม่ใช่ตำแหน่ง ตำแหน่งอาจจะใช่ครับแต่เพื่อนร่วมทีมก็อาจจะยังไม่เข้าขาอะไรขนาดนั้นนะครับ ตำแหน่งเก่งๆเลยนะครับที่สโมสรเก่านะครับตอนเล่นอยู่คริสตัลพาเลซก็ เห็นขึ้นตรงกลาง ฝั่งซ้ายนะครับตอนนั้น ตำแหน่งเขานะครับทำได้ดีนะครับตลอด เป็นเบอร์ 8นี่ว่านะครับ ตำแหน่งเขา ในทีมชาติ ก็โดนนะครับสโมสร ก็ผ่านนะครับ ใช้ได้ ให้เล่นฝั่งซ้ายนะครับสำหรับ ในสโมสรก็เล่นฝั่งซ้าย ก็ พอได้นะครับ ส่วนข่าวร้ายของ อาร์เซนอลอีกข่าวหนึ่งก็ วิลเลียมซาลิบาครับ วิลเลียมซาลิบา ผลตรวจมาแล้วครับ หลังจากเจ็บในนัดที่ แพ้ลิเวอร์พูลนะครับบุกไปแพ้ลิเวอร์พูล นะครับ ซาลิบาเจ็บตั้งแต่นาทีที่5นะครับแล้วก็ผลออกมาแล้วว่าต้องพัก 3-4 สัปดาห์นะครับ 3-4 สัปดาห์ก็ ยาวๆครับ ในแมตช์ต่อไป เสาร์ที่13นี้ก็ไม่ได้เล่นแน่นอนนะครับ หายไป พอสมควรนะครับ โอเดการ์ด เช็คฟิตนัดที่แล้วนะครับ นัดต่อไปน่าจะได้เล่นนะครับน่าจะฟิตร้อย สำหรับโอเดการ์ด ในวันเสาร์นี้ ซาก้า hamstring นะครับ hamstring น่าจะ 2-3 เดือน นะครับน่าจะ ต่ำๆก็สัก2 เดือนนะครับกว่าจะมาลงเล่น คิดว่านะครับอาร์เซนอล ข่าวไม่ดีเท่าไหร่นะครับ ก็ตัวเจ็บก็จะเยอะหน่อยนะครับแม้ว่าจะ เติมเข้ามา8ตัวนะครับตัวที่เติมเข้ามาก็เจ็บอีกนะครับ อย่างคริสเตียนนอร์การ์ดนะครับ นอร์การ์ดก็เจ็บ ถ้า ซาลิบาเจ็บนะครับ มอสเกล่าก็อาจจะ เล่นแทนยาวๆนะครับ ในวันที่เจอลิเวอร์พูลก็ลงมาแทนก็ทำได้ดีทีเดียวนะครับ ถือว่าผ่านนะครับ เกือบ80 นาที80 นาทีนะครับที่ลงเล่น เหมือนมีตัวแทน ตัว backup ซาลิบาแล้วนะครับ เหลือฝั่งซ้ายครับถ้ากาเบรียลเจ็บ ก็ จะได้เห็น อินคาปิเย่นะครับนักเตะใหม่ที่เซ็นเข้ามา นักเตะรายที่ 8 ในซัมเมอร์นี้นะครับก็ เปิดตัวเรียบร้อยนะครับ รอเพียง ลงสนามนัดแรกครับก็ หลักๆก็น่าจะ กองกลางตัวรับนะครับ แบ็กซ้ายก็ได้นะครับเซนเตอร์ก็ได้ ตำแหน่งถนัด น่าจะ เซนเตอร์นะครับฝั่งซ้าย งานเข้าเรื่อยๆครับ เซนเตอร์ฝั่งซ้ายเป็นนักเตะที่เข้าบอล แบบรวดเร็วนะครับ เข้าถึงดีมากนะครับ มันเป็นการเข้าหาแบบ ในทีมไม่มีนะครับเร็วขนาดนั้น เล่นแบบมั่นใจมาก ส่วนสูงก็184 เซนนะครับ คือ อาจจะเล็กไปหน่อยนะครับสำหรับตัวรับแต่ว่าแทนที่ด้วยความเร็วความกล้าหาญนะครับ สำหรับอินคาปิเย่ รอแมตช์แรกนะครับ มาที่ ตลาดซื้อขาย นะครับช่วง deadline แล้วกันนะครับ ก็ อีซักก็ได้ไปจริงๆครับ อีซักที่งอแงเรื่องค่าเหนื่อยนะครับ บอกว่าทางสโมสรเคยบอกว่าจะให้ 300,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์นะครับก็ สรุปไม่ถึงนะครับ ให้ไม่ถึงแต่ว่าพอย้ายนะครับจากนิวคาสเซิลมาลิเวอร์พูลแล้ว แน่นอนว่ามันต้องสูงกว่า 200,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์นะครับ ยิ่งใหญ่แน่นอนครับชุดนี้ จะแชมป์ถ้วยใหญ่ถ้วยไหนแค่นั้นเองนะครับ มันแน่นเกินนะครับ ตัวหน้า คู่หน้านะครับ คู่หน้านี้ก็200ล้านปอนด์แล้วนะครับ เพราะว่าอิซัก125นะครับ ส่วน เอกิติเก้ก็90นะครับ200กว่าเลย ตลาดนี้นะครับ หนักสุดเยอะสุดในยุโรปแล้ว400กว่าล้านนะครับลิเวอร์พูล คิดว่า ครองความเป็นใหญ่แน่นอนครับยาวๆ ดิวที่ พิศวงสุด ครับ สำหรับซัมเมอร์นี้ก็น่าจะเป็น นิโคลัสแจ็กสันนะครับ ตอนแรกก็เซ็นไปแล้วนะครับยืม บาเยิร์นยืมตัวนะครับก็บินไปแล้วบินไปเยอรมันแล้ว สักพัก เลียมดีแลปนะครับเจ็บตั้งแต่นัดแรกเจ็บนะครับ เจ็บในช่วงการแข่งขันเปลี่ยนตัวออกแล้วก็บอกว่า ให้แจ็คสันกลับมานะครับเพื่อมาสำรองอีกทีนะครับเพราะว่าดีแลปน่าจะเจ็บยาวนะครับน่าจะ hamstring แจ็คสันกลับมา พอคราวนี้ สักพักหนึ่ง นะครับ ก็ตกลงกันใหม่ นะครับแจ็คสันก็กลับไปที่บาเยิร์นอีกทีนะครับ กลับไปบาเยิร์นอีกที คราวนี้ก็น่าจะเป็นสัญญาระยะยาวนะครับ เซ็นกันยาวๆเพื่อเอาไป backup แฮร์รี่เคนนะครับแจ็คสันคือไม่อยากอยู่แล้วนะครับ ชัดเจนแล้ว ก็ได้ไปนะครับ เพราะว่าไม่มีตำแหน่งครับถ้าดีแลบหายเจ็บเขาก็ ตัวเลือกตัวที่3นะครับต่อจาก เล่นดีแลบ จาเปโดนะครับ ส่วน พูดถึง ทั้งรวมทั้งเข้าออกนะครับ ทำได้ดีมากที่สุดก็คือเชลซีนะครับ ตัวปล่อยออกแล้วก็ ตัวเข้านะครับ ยอด พอๆกันครับอยู่ที่300กว่าล้านนิดๆนะครับ เท่ากัน เกือบจะเท่ากันนะครับ ทำได้ ดีสุดแล้วนะครับขาเข้าขาออก ตัวเข้าเท่าที่ เริ่มใช้ก็ เจ้าเปโดนะครับ นักเตะที่ไม่ต้องปรับตัวครับมาถึงก็ยิงเลยนะครับล่าสุดก็ยิงอีกนะครับตัวนี้ เจ้าเปโดเลียมดีแลบนะครับ เชเรลฮาโตยังไม่ได้ใช้นะครับ เป็น backup คูคูเรยาใช่ หลักๆ300ครับ คลิป เห็นเท่านี้ก่อนนะครับตัวที่เอามาใช้ กลาง ตัวนี้โคพาเมอร์เจ็บนะครับ เจ็บตั้งแต่ต้นฤดูกาล ดิวพิศวงดิวแพงสุด ก็ เป็น ที่บอกไปครับเป็นอเล็กซานเดอร์อิซักนะครับ ฟอเรียนเวียตก็ ตัวร้อยอีกตัวนึงก็ยังนะครับยัง ฟอร์มยังไม่พีคมากนะครับยังพอเอาตัวรอดได้ นะครับปรับตัวกับลีกใหม่ เช้านี้มีแดดนะครับ ปกติ อย่างเมื่อวานนี้ทั้งวันเกือบทั้งวันนะครับมืดครึ้มทั้งวันตกเกือบทั้งวัน สำหรับ ผู้เล่นที่ย้ายทีมแล้วทำได้ดีเลยอีกคนนึงนะครับ เป็น ปีกตัวใหม่ของ เอเวอร์ตันนะครับ ตอนนี้ แอสซิสต์ นำโด่งไปแล้วครับ4ลูก <laughs> พี่แจ็คกิลิตของเรานะครับ น่าจะเป็นสัญญายืมจากซิตี้นะครับแข่ง100 ล้านนะครับสมัยที่ออกจากวิลล่ามาซิตี้นะครับ เอาไปเอามาไม่มีที่ยืนนะครับ แต่พอมาอยู่เอเวอร์ตันครับก็ โชว์เทพนะครับ โชว์แอสซิสต์นะครับเดี๋ยวตักเดี๋ยวแทงนะครับ ได้ผล 4 แล้วนะครับ4แอสซิสต์แล้ว ได้ชีวิตใหม่นะครับ ความมั่นใจน่าจะกลับมาครับถ้าแบบนี้ ดูจากการตักการแทงนะครับนะการเติม ใช้ศีรษะ ชงก็มีนะครับ4ลูกแล้ว ก็เอเวอร์ตันก็ ฟอร์ม ใช้ได้เลยนะครับในช่วง ต้นฤดูกาลนี้ จากฝีมือพี่แจ็คนะครับ ส่วน ทิจานี่ไรเดอร์ของซิตี้นะครับ ที่ นัดแรกนะครับ matchday แรก ทำได้ดีที่สุดนะครับของ นักเตะ ที่ย้ายมาใหม่นะครับ นั่นก็ทั้งยิงทั้งจ่ายนะครับในนัดแรก และ2นัดหลังก็ นะ เงียบๆนะครับ ช่วงนี้ก็ไปเล่นทีมชาติ ก็ทำผลงานได้ดีเรื่อยๆนะครับ เหมือนเป็น ไดนาโมนะครับมิดฟิลด์ไดนาโม นะครับ เติมมัน ไรเดอร์ก็2นัดหลังนี่ นัดแรกทำได้ดีมากนะครับนัดหลังก็เงียบหน่อย เก็บการ ปิดท้ายช่วงปิดท้ายนะครับ มีสเปอร์นะครับสเปอร์ไปได้ โคโลมูอานี่นะครับ โคโลมูอานี่ก็มีชื่ออยู่ในทีมใหญ่ตลอดนะครับตัวนี้ แต่อาจจะยังไม่ได้เป็นตัวหลักไม่ได้ยิงกระจุยกระจายนะครับ แต่อาจจะมาเข้าแผนกับสเปอร์ก็เป็นได้ครับปีนี้สเปอร์เสริมได้ดีมากนะครับโดยเฉพาะแนวรุก ต่อจาก จาฟี่ซิมอนนะครับ จาฟี่ซิมอน ก็ กำลังอยู่ในช่วง เริ่มพีคนะครับ แต่อาจจะยังกับสโมสรนี้อาจจะยังก่อนนะครับ รอชม ฝีเท้าของ โคโลมูอานี่ครับ แล้วก็ไม่ได้ลงคลิปยาวนี้นานแล้วนะครับ เมื่อวานก็แวะไปนาทุ่งนะครับคู่หนึ่ง แวะไปนาทุ่งก็ ข้าวก็ยังไม่ออกรวงเหมือนเดิมนะครับ เอาปุ๋ยไปไว้นะครับจะใส่ปุ๋ยข้าวเจ้า ส่วนข้างล่างนะครับ ไปไว้ฝนก็ตกนะครับเมื่อวาน ฝนตกทั้งวัน น้ำนี่ขึ้นถึง เข่าเลยนะครับ น้ำสูงมากตกตั้งแต่ตี 3นะครับ เท่าที่รู้ก็ตี 3นะครับตื่นขึ้นมา แล้วก็ตกจนเช้านะครับจนเที่ยง ถ้า ฟ้าเปิดแบบนี้ก็ อาจจะได้ใส่ปุ๋ยนะครับ อาจจะได้ใส่ปุ๋ยข้าวเจ้าที่นาทุ่ง คือถ้าไป หว่านตอนน้ำไหลก็จะไปกับน้ำนะครับคิดว่า เพราะว่าน้ำไหลออกจาก นานะครับ ลงห้วย ถ้าน้ำหยุดไหลแล้วก็น่าจะหว่านได้ ส่วนข้าวเหนียวที่ลุ้นแล้วลุ้นอีก ก็ยังไม่ออกรวงนะครับ สัปดาห์หน้าก็อาจจะยังอีก อาจจะยังนะครับ วิดีโอยาว มันก็เลยไม่ยาวครับเมื่อวานไปดูแล้ว ยังไม่ออกรวง ส่วนงานรถไถนะครับรถไถก็ จอดนานนะครับจอดนาน ตอนนี้สตาร์ทไม่ติดนะครับ ช่วงนี้ ก่อนนะครับ EP ที่ 15 ก็จะประมาณนี้นะครับ วิดีโอยาว สำหรับนาก็เอาไว้ก่อนนะครับข้าวยังไม่ออกรวง คาดว่ากลาง เสาร์นี้นะครับอาจจะพอมีลุ้น นะครับวันนี้วันจันทร์ เสาร์นี้ก็อาจจะมีลุ้นนะครับเดี๋ยวไปดูอีกที ถ้านับวัน พฤษภา สิงหา กลางเดือนนี้จะครบ4 เดือนนะครับ อาจจะ ถ้าพอครบ4ก็อาจจะ ออกรวงนะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปดูอีกที ส่วน ดีลที่น่าเสียดายที่สุดนะครับแต่ว่า มีความโชว์ความเป็นมืออาชีพนะครับก็ มาร์คเกฮีนะครับ เกฮี กองหลังทีมชาติอังกฤษของ คริสตัลพาเลซนะครับมียื่นมีอะไรแล้ว นะครับ เหมือนตกลงกันได้แล้วสุดท้ายนะครับสโมสร ไม่ปล่อยนะครับไม่ปล่อยก็ไม่ดื้อนะครับก็อยู่กับทีมต่อไป อยู่กับคริสตัลพาเลซต่อไปนะครับ ทีมแชมป์เก่าจะเอาตัวนะครับแต่ว่า ด้วย หาตัวแทนไม่ได้นะครับก็ไม่ สโมสรไม่ปล่อยเขาก็ไม่ดื้อครับก็อยู่ต่อไป ยัง คัดแล้วพุ่น จังสิเศร้า <laughs> อันไหน ปลาคอบ่ ปิ้งสิโดนบ่ ปิ้งก็ได้ แม่ถามว่าจะ ปลาที่ได้มาเอาทำยังไงนะครับจะกินยังไง บอกว่าย่างครับช่วงนี้ มันเป็นรุ่นย่างพอดีนะครับ ไปหาปุ๋ยเมื่อวานนะครับ มีคนได้มา ช่วงนี้ฝนตกหนักนะครับ ปลาเยอะนะครับ ปลาลงที่ดักนะครับเยอะ จานนี้ไม่คุ้นนะครับ มาจากไหนไม่รู้ ที่แน่ๆไม่ใช่ของเรานะ แพงสุด อลเวงสุด มืออาชีพสุดนะครับสามวิว อาร์เซนอลขาออกนะครับขาออกก็ทำได้ค่อนข้างดีนะครับ มีทั้งปล่อยไปในลีกแล้วก็ปล่อยอยู่แถวแถวยุโรปนะครับ เท่าที่จำได้นะครับ ซินเชนโกนะครับอเล็กซานเดอร์ซินเชนโกมาฟอเรสนะครับ รีดเนลสัน เอาคีวีออก่อนนะครับ ยาคูบคีวีออไปปอโต้นะครับราคา20ราคาค่อนข้างดีนะครับ ก็อยู่มานะครับเป็น backup ของมากาเยส แล้วก็มีช่วงที่พิสูจน์ตัวเองได้ครับมากาเยสเจ็บก็ทำได้ดีแต่ว่าสุดท้ายก็ ต้องปล่อยไปนะครับ โทมิยาสึยกเลิกสัญญานะครับบาดเจ็บไม่ได้เล่นนะครับ ส่วนหมดสัญญาก็มีปาเตกับจอร์จินโญ่นะครับ ปาเตก็ไปบีอาร์เรียลนะครับ ส่วนจอร์จินโญ่ไปบราซิล ซินเชนโก้ ไปฟอเรสนะครับ เนลสันไม่แน่ใจนะครับ ประมาณนี้โลกองก้าด้วยนะครับแซมบี้โลกองก้าก็ น่าจะถูกปล่อยนะครับ ปล่อยออกได้เยอะนะครับแต่ราคา ธรรมดานะครับไม่มีแบบหวือหวา ตลาดนี้ก็ชื่นชม เชลซีนะครับ เจ๋งสุดนะครับมี เหมือนจะ เลี่ยงการ ถูกลงโทษได้นะครับสุดยอด ยอดออกยอดเข้าใกล้เคียงกันที่สุดนะครับ อ๋อรถไถนะครับสตาร์ทไม่ติดนะครับ พอไปสตาร์ทรถ โอเคครับตลาด ก็จะประมาณนี้นะครับ ความเคลื่อนไหวเดี๋ยวมาดูอีกทีเสาร์นี้นะครับ สำหรับวิดีโอนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ